อย่างที่พี่หญิงบอกไปนะครับ หวานก็หวานออกสื่อทะเลาะก็ทะเลาะออกสื่อ เกิดอะไรกันขึ้นนะครับกับโชค รถแห่และก็ภรรยาสาวนั่นก็คือสาวนัส จุฑารัตน์นะครับก่อนหน้านี้ก็จะเห็นโมเมนต์หวานๆเนี่ยบ่อยมากๆ แต่ล่าสุดเหมือนทั้งคู่จะมีปัญหาที่ไม่ลงรอย ไม่เข้าใจกันหรือว่าอย่างไร เมื่อหนุ่มโชคครับได้มีการโพสต์ Facebook นะครับโชคโชคมงคล เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาบอกว่า ขอให้เธอมีความสุขกับความทรงจำเก่าๆอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น งานนี้ภรรยานะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าประสาทแค่หาคลิปที่มันเข้ากับเสียงเอะอะโพสต์เดสแปมให้เฟซบินเลย แล้วก็อธิบายว่าหนูแค่หาคลิปให้มันเข้ากับเสียงในคลิป ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ไอ้ฟ้าถ่ายให้ แล้วพี่ดูมันโพสต์ จะให้เอาคลิปมันร้องเพลงใส่ก็ไม่เข้ากับเสียงเปล่าวะ นี่คือสิ่งที่เขาโพสต์นะครับ ในขณะที่หนุ่มโชคเองก็ตอบกลับว่านาโอกิเรนเคยบอกไว้ว่าไม่ชอบทุกอย่างที่เคยผ่านมาแล้วที่เป็นอดีต ต่อมาครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับหนุ่มโชคก็ได้มีการโพสต์ต่อว่าสุดท้ายแล้วก็คงมีแต่เราเท่านั้นแหละที่เข้าใจตัวเอง ด้านสาวนัทครับก็มาคอมเมนต์ต่อนะครับบอกว่าคนนึงคิดถึงแต่ลูกอนาคต คนนึงทำแต่รถ สั่งแต่อะไรใครๆจะไปเข้าใจล่ะคะ ถามหน่อยทำทีละ สามสี่ หมื่นทำมาก็พังขับก็ไม่ได้พอพังแล้วก็ทำคันใหม่เป็นแบบนี้มาไม่รู้จะกี่ครั้ง ถ้าวันหนึ่งไม่มีเงินรถช่วยได้ไหม ลูกก็ยังเล็กคิดบ้างใช้เงินเหมือนกับเศษกระดาษไม่อยากพิมพ์นะ แต่ว่าโพสต์เก่งจังเลย แต่ว่าบทสรุปล่าสุดนะครับ ล่าสุดตอนนี้นะหนุ่มโชค รถแห่ครับก็มีการโพสต์ภาพสาวนัทนะครับ พร้อมกับข้อความว่าถึงเธอจะขี้บ่นฉันก็รักเธออยู่ดี เพราะเธอคือแม่ของลูกและคู่ชีวิตของฉัน
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ